แชร์คอร์เนอร์ ร่วมห่วงใยโดย โรงพยาบาล Samitivej
การส่องกล้องโดยการกลืนแคปซูลเนี่ยนะคะ เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งทางการแพทย์ค่ะ ที่เราเองก็จะต้องทราบ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะดูแลสุขภาพโดยเฉพาะในลำไส้เล็กนะคะ ผู้ที่จะคุยกับเราแน่นอนจะต้องเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของทางเดินอาหารและตับนะคะ แพทย์หญิงวิภากรชูแสง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหนุ่ย
เรื่องของการกลืนแคปซูล
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ฟังดูเหมือนกลืนยา
ใช่ค่ะ มันก็ง่ายๆอย่างนั้นจริงๆค่ะ
ขนาดแคปซูลเป็นยังไงคะคุณหมอ
สักปลายนิ้วก้อยค่ะ
เล็กกว่ายาบางตัวอีกนะคะ
เรียกว่ายาบางอย่าง ใช่ค่ะ
<laughs> เวลากลืนลงไป กล้องเขาจะทำหน้าที่อะไรอะคะคุณหมอ
กล้องอันนี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่ถ่ายรูปนะคะ วินาทีละสองรูปนะคะ แล้วมันจะอยู่ในลำไส้เราเนี่ยประมาณแปดชั่วโมง จะได้รูปออกมาเนี่ยประมาณห้าหมื่นรูปนะคะ แล้วห้าหมื่นรูปนี้ก็จะมาทำเป็นเหมือนกับเป็น ดี วี ดี จะมีแต่ลำไส้เฉยๆ เพราะฉะนั้นก็คือหมอที่ดูก็คือจะต้องนั่งดูประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แล้วก็ห้ามกระพริบตา เพราะว่าไม่งั้นกระพริบตาแล้วก็จะทำให้ความผิดปกติมันหายวับไปเลย แล้วต้องมาดูใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นี่คือความพยายามความอดทนแล้วก็เสียสละของแพทย์เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ จริงๆค่ะ
แล้วเขาจะเห็นชัดเจนแค่ไหน แล้วก็จะมี
อืม
ข้อจำกัดอะไรที่จะทำให้เขาเอ่อค่ะ
ค่ะ มองไม่ชัดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วความชัดเจนก็เหมือนกับกล้องที่มีสายโดยทั่วไปนะคะ เพียงแต่ว่ากล้องที่มีสายเนี่ยเราเอาไว้ดูที่กระเพาะกับลำไส้ใหญ่
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ย เอ่อ สิ่งที่ทำให้ไม่ชัดเจนก็คือว่าลำไส้ไม่สะอาด เช่นว่าล้างอุจจาระมาไม่ดีนะคะ
อ๋อ
ในลำไส้เล็กมันก็ยังมีอุจจาระค้างอยู่ได้
อ๋อ นั่นคือสิ่งตกค้างเป็นอุปสรรคแล้วนอกจากนั้นล่ะคะ
นะคะ ใช่ค่ะค่ะ การที่คนไข้อาจจะมีลำไส้อุดตัน หรือว่ามีพังผืดรัดที่บริเวณลำไส้เล็กเนี่ย อาจจะเป็นอุปสรรคของการทำ เพราะว่าทำให้ไอ้ตัวแคปซูลซึ่งมันก็ค่อนข้างโตนะคะ เวลามันผ่านไปแล้วมันผ่านไม่ได้ค่ะ รูมันเล็กลงแล้วมันก็เลยทำให้ไปติดอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นก็คือก่อนทำเนี่ยก็คือต้อง make sure หรือว่าทำให้แน่ใจก่อน ว่าคนไข้เนี่ยไม่มีลักษณะของการอุดตันของลำไส้
เอาล่ะ ทีนี้พอเข้าไปนะคะ คุณหมอเขาได้ภาพได้อะไรแล้วเนี่ยเราจะวินิจฉัยในเรื่องของอะไรได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ เรื่องแคปซูลอันนี้เนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็นอาการของลำไส้เล็กทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งได้แก่ท้องเสียเรื้อรังนะคะหรือไม่ก็มีปวดท้องบริเวณรอบๆสะดือนะคะหรือไม่ก็มีถ่ายเป็นเลือดโดยที่หาจากลำไส้ใหญ่ไม่เจอ
ค่ะ อ๋อ อืมค่ะ
นะคะเราก็ต้องหาให้มันลึกเข้าไปกว่านั้น พอตัวได้บ้างเนี่ยก็ได้ตั้งแต่เป็นเนื้องอกก็ได้ เป็นแผลก็ได้ เป็นการอักเสบก็ได้นะคะ เป็นเหมือนกับกระเปาะลำไส้เป็นหลุมเป็นโพรงแบบนี้ก็ได้
แล้วข้อจำกัดในการตรวจล่ะคะ อย่างเช่นเขาจะไปตรวจอวัยวะอื่นได้ไหม
ค่ะ
ลำไส้ใหญ่ได้ไหมกระเพาะได้ไหม
อ๋อ อ๋อ ไม่ ไม่ดีแล้วค่ะ เพราะว่าในตัวของกระเพาะอาหารเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสเปซที่ค่อนข้างกว้าง
ค่ะ
เขาไม่สามารถบังคับตัวเขาได้ว่าจะต้องถ่ายซ้ายถ่ายขวา
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสที่มันจะมิสความผิดปกติในกระเพาะไปได้แต่ว่าในลำไส้เล็กเนี่ยเนื่องจากทำแคปซูลไว้ค่อนข้างจะพอดีกับความกว้างของลำไส้เล็ก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นที่บังคับเขาไปในตัวไว้เขาถ่ายรูปในมุมไหน
อ๋อค่ะ
นะคะแล้ว
แม่นยำนะคะคุณหมอ
แม่นยำพอสมควรค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็คือข้อจำกัดเขาก็คือถ้าเป็นบริเวณอื่นที่ไม่ใช่ลำไส้เล็ก
ได้แต่ลำไส้เล็ก แล้วก็ลำไส้ใหญ่ก็ยังไม่ได้นะคะเพราะว่าฐานของเขาเนี่ยมีอยู่ได้แค่แปดชั่วโมง
เหรอคะ
ซึ่งเป็นระยะเวลาที่กว่าเขาจะลงไปถึงปลายลำไส้เล็กก็จะหมดถ่านพอดี
อ๋อ
แล้วก็ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งคือไม่สามารถที่จะตัดเนื้อได้ คุณหนุ่ยคงเคยได้ยินเวลาที่ใช้กล้องใส่เข้าไปเนี่ยความผิดปกติเราก็จะดึงเนื้อออกมาตรวจ
ใช่ค่ะไปตัด ค่ะ
แต่อันนี้นี่เราเห็นอย่างเดียว เราไม่สามารถดึงเนื้อได้นะคะ
อ๋อ นะคะโอ้โฮ แต่ก็ต้องถือว่าช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็น
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะไม่สมัยก่อนนี่จะเป็นแค่กลืนแป้งนะคะ
ค่ะเคยได้ยินค่ะ
แล้วเอ็กซเรย์ซึ่งมันจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
คุณหมอคะ มีเข้าแล้วเขาจะออกมายังไงคะ
ค่ะ <laughs> ก็จริงๆแล้วเข้าทางวิธีปกติก็ออกทางวิธีธรรมชาติปกติเหมือนกัน
อ๋อค่ะเขาก็จะออกมาจากการขับถ่าย
ใช่ค่ะ
ทีนี้คนไข้จะต้องมีการสังเกตไหมคะว่าเขาจะออกมาหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าเขาออกแน่นอน
ควรจะสังเกตค่ะ เพราะว่ามีเหมือนกันที่ว่าติดอยู่ข้างใน
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย เราให้ได้ทานนิ่งถึงประมาณสามอาทิตย์ ถ้าเกิดว่าไม่ออกจริงๆ
อ๋อ
เราก็คงจะให้มาเอ็กซเรย์ดู แต่ส่วนมากแล้วออกไปแล้ว แต่คนไข้ไม่ทันรู้ตัวซะมากกว่า
คุณหมอคะ ถ้าอย่างนั้นพอกลืนไปแล้ว จะต้องดูแลตัวเองพิเศษยังไงไหมคะ
ค่ะ
อย่างเช่นในช่วงเวลา
ค่ะ
แปด ชั่วโมงนั้นห้ามทานอะไรหรือว่าอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ สี่ชั่วโมงแรกเนี่ยอยากให้เดินไปเดินมา เพราะว่ามันจะทำให้การเคลื่อนไหวของตัวแคปซูลเนี่ยมันลงมาได้ตามปกติดีขึ้นกว่านอนเฉยๆ
ค่ะ อ๋อเคลื่อนไหว
แล้วก็ห้ามทานอาหารสักประมาณสี่ชั่วโมง
รวมน้ำด้วยไหมคะ
รวมน้ำด้วย เพราะว่าไม่อย่างนั้นอาหารกับน้ำมันอาจจะมาบังนะคะ
อ๋อค่ะ
มาทันไอ้ตัวแคปซูลแล้วก็มาบังไอ้ตัวการถ่ายรูปอยู่
อ๋อ ค่ะ
แต่พอหลังจากที่แคปซูลมันลงไปในลำไส้เล็กส่วนกลางๆไปแล้วเนี่ย เลยสี่ชั่วโมงไปแล้วเราจะเริ่มให้ทานอาหารได้แล้ว
แค่นั้นเอง
ค่ะแค่นั้นเองง่ายมากค่ะ
นะคะ คุณผู้ชมคะ เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งที่ทำให้หนุ่ยรู้สึกว่าไม่กลัวเลยค่ะ ถ้าเราติดตามในเรื่องของการแพทย์ คำตอบมีทุกจุดเลย ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งรักษาจัดการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ สำหรับความทุ่มเทที่วงการแพทย์ได้มอบให้กับพวกเราทุกๆคนน่ะนะคะ แล้วก็ขอบคุณโรงพยาบาลด้วยที่ทำให้เราสามารถที่จะได้ข้อมูลเหล่านี้นะคะ เพื่อมาดูแลคุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณนะคะ แพทย์หญิงวิภากรชูแสง
ยินดีค่ะ ค่ะ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบบทางเดินอาหารและตับ ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีค่ะคุณหนุ่ยค่ะ
เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งค่ะ
Love and care ด้วยรักและห่วงใย